วันนี้เรามาดูข้อความที่เขาฝากถึงคุณนะ เขาอยากฝากอะไรถึงคุณ มาดูซิใบแรก เขาอยากจะบอกว่า I can't get you out of my head หมายถึงว่าเขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยนะ คือคิดถึงคุณนะมีแต่คุณไปวิ่งเล่นอยู่ในหัวของเขาเนาะในใจของเขา เออ แล้วยังไงอีก I can't stop loving you หวานมากนะ ก็คือแบบไม่สามารถเลิกรักคุณได้เลย เออ หวานหวานนะ อ่ะแล้วไง I can't tell you I love you อ่ะแต่ไม่ยอมบอกนะ เลิกรักคุณไม่ได้ แล้วก็ไม่ยอมบอกด้วยว่ารักคุณ เออ เก็บไว้ เก็บไว้ทำไมเนี่ย แล้วคุณจะรู้ไหมเนี่ย Please come back to me ได้โปรดกลับมาหาฉันเถอะ ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยคุณกับเขามีการเลิกลากันไปไหม ห่างกันไปหรือเปล่า หรือคุณกำลังจะ move on จากเขาไป เขาอยากจะบอกว่าได้โปรดกลับมาเถอะนะที่รัก